สวัสดีค่ะ คืนนี้ เอ้า <laughs> ค่ะ ลิซ่า เออ เก่งจัง ยังไม่ได้บอกเลย นี่แค่สวัสดีทักทายแม่ๆเฉยๆ วันนี้ก็นำผลไม้มื้อดึกนะคะ มาให้กับน้องลิซ่านะคะ แม่ๆจ๋า ผลไม้เต็มครุถังเลยนะคะ ผลไม้อร่อยๆจากคุณแม่อุสานะคะ คืนนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายที่น้องลิซ่าจะได้ อ่านอนที่โรงเรียนนะคะ พรุ่งนี้น้องลิซ่าก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ โดยการเรียนเสร็จแล้วนะคะ แม่ๆจ๋าระยะเวลาเกือบสองเดือนเลยนะคะ ที่น้องลิซ่าจากบ้านนะคะ มาเข้าโรงเรียนนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่น้องลิซ่าสำเร็จการศึกษา เยอะ <laughs> พรุ่งนี้จะเป็นวันที่สำเร็จการศึกษานะคะ แม่จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ นี่วันนี้ก็ได้ผลไม้อร่อยอร่อยนะคะ ก็จะมีแตงกวา มีข้าวโพดนะคะ มีกล้วยแล้วก็มีแตงไทยด้วยนะ แม่ๆค่ะ นี่ อร่อยไหมลูก นี่ เลือกกินอะไรลูก ชอบกินอันไหน ชอบกินข้าวโพด ชอบกินกล้วย อืม แตงกวาเขาก็กินนะ แต่ว่าเขาจะกินตบท้ายด้วยแบบว่ากินกล้วยให้มันหนืดๆคอก่อน แล้วก็จะกินแตงกวาที่เหมือนเป็นน้ำแทนนะคะ นี่โตแล้ว อุ๊ย มีเสียงช้างไทยร้องเป็นเพื่อนลิซ่าด้วย แต่ลิซ่าไม่ร้องนะ ลิซ่าไม่ร้องนะคะ มาตั้งแต่วันแรกก็ไม่ร้อง แค่อาจจะแบบดิ้นดิ้นนิดหน่อยนะคะ แต่พออยู่ไปสักประมาณ ห้าหก วันนะคะ น้องลิซ่าก็ปรับตัวได้นะคะ จน จนวันนี้นะคะ เป็นระยะเวลาเกือบ เกือบจะสองเดือนนะคะ ที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะฝึกความอดทนนะคะ ฝึกการอยู่คนเดียวนะคะ ก็คือได้อะไรหลายๆอย่างได้ประสบการณ์นะคะ มากมายนะคะ ว่าก่อนหน้านี้อยู่กับแม่มีแม่เป็น เป็นเกราะป้องกันภัยให้นะคะ พอเริ่มโตขึ้นเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ น้องลิซ่าก็มาเข้าโรงเรียนก็ถือว่าผ่านด่านจุดนี้ไปแล้วนะคะ ก็สำเร็จการศึกษา <laughs> พรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้าน พอกลับบ้านไปก็นะคะ เราก็จะทบทวนน้องลิซ่านะคะ ทุกวันนะคะ จนมีความคล่องแคล่วนะคะ แล้วก็พาออกเดินออกอะไรให้ชินนะคะ นี่เลย อุ๊ย จะได้ไปโชว์ความน่ารักที่บ้านแล้ว คิดถึงบ้านที่อบอุ่นไหมลูก โอ้ย กินใหญ่เลย นู่นแน่ เยอะเลยนะคะ ผลไม้ โอ้ อะไรอันนี้เนี่ย อันนี้แตงไทยนะ อันนี้แตงไทยอยู่ในมือ อันนี้เป็นแตงไทยค่ะ แตงไทยค่ะ หอมอร่อย ดูหน้าแบบฟินมาก <laughs> หน้าแบบอร่อยมากเลย อาม เก่งจัง ก็ นี่ก็แบบว่าให้อาหารเอาไว้ ก็ ช่วงเวลาประมาณนี้ของทุกวันก็จะมาโยนมื้อดึกให้นะคะ เพราะว่ากว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้าน้องลิซ่าก็รอนะคะ ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านนะ อยู่ที่บ้านเราสามารถแบบให้อาหารได้เรื่อยๆ แต่อยู่ที่นี่ก็คือให้เป็นเวลาแล้วก็มาเป็นเวลา เหมือน เหมือนเด็กน้อยมาเข้าโรงเรียนนั่นแหละเนาะแม่ๆค่ะ เหมือนเข้า ฝึกอบรม <laughs> ทุกอย่างเป็นเวลานะคะ มีความนิ่ง มีความนิ่ง มีความแบบ ใจเย็นนะคะ ไม่โผงผาง พอบอกว่าให้นิ่งก็นิ่งนะคะ ให้รอก็คือรอ ตัวใหญ่นะคะ น้องชา น้องชาอายุสองปีสี่เดือนแล้วนะคะ แม่ๆค่ะ อายุสองปีสี่เดือนแล้วค่ะ กินผลไม้เก่งมาก ก็ตั้งแต่มาโรงเรียนเนาะนะคะ ก็น้องลิซ่าก็ยืดตัวแล้วก็เลยทำให้ดูผอมนะคะ แต่แม่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปน้องลิซ่าก็จะเจริญอาหารขึ้น เพราะว่าได้กลับไปที่บ้านที่อบอุ่นนะคะ ไม่ว่าจะด้วยการเสริมด้วยนมถั่วเหลือง เสริมด้วยผลไม้ แล้วก็บวกด้วยต้นหญ้าต้นสับปะรดต้นอ้อยนะคะ อืม ใกล้หมดยัง ไหน ดูก่อน โอ้ใกล้แล้ว กินคนเดียวเลยนะเนี่ย <laughs> อยู่คนเดียวกินคนเดียวนะลูก กินเสร็จก็เดี๋ยวกินหญ้านิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็นอนนะคะ อยู่ที่นี่อยู่ในหมู่บ้านก็จริงแต่ว่าเงียบสงบ มากๆนะคะ แม้กระทั่งน้องหมาก็ยังไม่ค่อยเห่าเหมือนบ้านเรานะ บ้านเราบ้านป่าก็ตุกกระติกหมาก็เห่านะคะ ก็จะมีนู่นนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ หนึ่งดวงนะคะ เมื่อก่อนมีสองดวงแต่ว่าเอากลับบ้านไปแล้วนะคะ ให้ช่างเขาติดอยู่บนหลังคาให้แล้ว ก็เลยเหลือหนึ่งอันไว้ให้น้องลิซ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องลิซ่ากลับบ้านก็จะเอากลับไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ซื้อพวก ห่วงฮูลาฮูปรอลิซ่าแล้วนะคะ แต่เหลือพวกลูกบอลนะคะ ลูกบาสอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยฝึกฝนกันไปนะคะ เอาไอ้ตัวที่เรียนจากโรงเรียนไปฝึกฝนให้คล่องแคล่วก่อน เดี๋ยวเราค่อยปรับปรุง ท่าเรียนเพิ่มเติมให้น้องเองนะคะ ยังมี ยังมีชุดบาส ยังมีเตะฟุตบอลที่คุณครูไม่ได้สอน แต่ว่าเราสามารถเพิ่มเติมให้น้องได้นะคะ เพราะที่คุณครูสอนก็คือเป็นท่าพื้นฐานที่เหมือนการฝึกใช้เท้าใช้งวงนะคะ ใช้เสียงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะคะ ก็ถ้าเคิร์ฟคล่องแคล่วนะคะ ก็อาจจะมีเสริม อ่า ปาลูกโป่งนะคะ อืม ต่างๆนานาเนาะ แม่ๆจ๋านะคะ แต่ว่าถ้าเก่งขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ ก็อาจจะไปเข้าคอร์สเพิ่มก็คือการเรียนวาดรูปนะคะ แต่อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของอนาคตก็นะเอาไว้ก่อนนะคะ อืม แค่นี้ก็เก่งแล้วนะคะ หมดยังคะ หมดยัง โอ้กินไปด้วยจะหลับไปด้วย <laughs> ถ้าเรามาดึกกว่านี้นี่เขาจะนอนนะคะ เราจะมาช่วงประมาณสามทุ่ม สามทุ่มครึ่งจะไม่เกินนี้นะคะ ไม่งั้นน้องลิซ่าก็จะหลับแล้วนะคะ น้องจะนอนพักผ่อนเร็วนะคะ เพราะที่นี่จะเงียบสงบไม่ค่อยมีอะไรรบกวน อร่อยใหญ่เลยนน <laughs> แฉบมาเลย เออ กินเยอะๆ จะได้นอนพักผ่อนเต็มอิ่ม พรุ่งนี้กลับบ้านเรากันนะคะ ลิชาจ๋า อืม พรุ่งนี้กลับบ้านกัน โอ้ย หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
ว้า หมดแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่เก่งมากๆเลย อ่ะ กอดที่หนึ่ง กอดที่หนึ่ง
อ่ะถูหมดหมดแล้วหม่ดแล้วถู
กอดลิชาที่หนึ ง อื
อ่ะกวักดิกวัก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 
ม อ่ะกวาดอ่ะ ตาแป๋วใหญ่เลยฮะ
กวักกวักแม่แม่อยู่ทางนู้นแม่แม่อยู่ทางนู้นลูก
อุ้ย
อ่ะกวัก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 อ่ะกวัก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 
อ่ะกวาดกวาดพรุ่งนี้มาให้กำลังใจหนูเยอะๆนะ แม่แม่ พรุ่งนี้หนูจะกลับบ้านแล้วจ้า คิดถึงบ้านที่อบอุ่น คิดถึงแม่คิดถึงพี่เหรียญแล้วจ้า วันนี้ก็กินผลไม้หมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวพ่อควานก็จะเอาหญ้า เอาต้นสับปะรดให้น้องลิซ่านะคะ แล้วเราก็จะได้กลับบ้านนะคะ ฝันดีนะคะ ลิซ่าขอบคุณแม่อุตสามากๆค่ะขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่ให้กำลังใจด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าลูกเร็ว สวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีจ้าย่อขาสวยๆลูก
นี่
สวยๆ
กู๊ดไนท์ค่ะ
เออ
บ๊ายบาย